สำหรับรุ่งเพชรค่ะ
เปลี่ยนเสิร์ฟมาทางกางเกงสีน้ำเงินซะแล้วครับ ขยันทำแล้วเห็นอย่างนี้ก็ กลับมาต่อแล้วครับ กลับมาเป็นฝ่ายต่อแล้วครับต่อไป5-4ครับ ต่อแล้วก็ยังเดินต่อครับรุ่งเพชร เดินหัวแข้งแล้ววืดไปครับ วืดแล้วก็โดนคืนแบบนี้เลยครับ แข้งซ้ายยัดเข่าซ้ายยัดไส้ไปทีครับ เดินแล้วก็เข่าแล้วก็ ตั้งกำแพงขวางไว้ครับ หักล้มลงไปโอ้โห เอาแล้วครับ พอได้เปรียบทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับรุ่งเพชร
ค่ะ หล่อขึ้นมาทีเดียวทันควันนะคะ
ครับ รัดเอวครับพยายามจะรัดเอวแล้วก็ไม่ตีกรรมการจับแยกครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์สินชัยจุลวงศ์ครับ แม่ทำมา 3-4 ยกรุ่งเรืองเล็กเป็นต่อมาพอขึ้นมาอัน5นี่โหกางเกง สีน้ำเงินกลายมาเป็นต่อแล้วครับ เบียดกันสนุกสูสีครับมวยคู่นี้ต้องชิงดำยกสุดท้ายนะครับ จับตาดูให้ได้ดีครับยกสุดท้ายมีอะไรดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมครับ รุ่งเรืองเล็กเริ่มมองพี่เลี้ยงแล้วครับเอายังไงดีครับ นี่ครับหันมองอยู่ตลอดครับ เดินเข้าไปก็โดนแข้งซ้าย แต่ก็ต้องเดินต่อครับเนี่ยแข้งขวาแข้งไอ้เข่าซ้ายไปดีครับ ภาคผิดภาคถูกแล้วครับ
ค่ะ
อินไปด้วยครับ คิดว่าตัวเองนี่ประหนึ่งว่าโดนเข่าไปด้วยครับนี่ครับไถแล้วก็เตะเขาเราล้มเองครับแหมรุ่งเพชร
แหม่ ล้มไปเองค่ะ ไม่เสียคะแนนนะคะแต่เสียฟอร์มเล็กน้อย
ครับ แต่ก็ยังหล่ออยู่ครับพี่กิ๊ฟตอนนี้
ค่ะโอ
รุ่งเพชรยัง้หล่ออยู่ครับ
ทำได้หลายแล้วนะ
พยายามจะเดินเข้าทำต่อครับเจ้าอาร์ต แหมพยายามจะไล่ครับ จะไล่ทันหรือเปล่าครับรุ่งเรืองเล็ก
กองเชียร์มุมน้ำเงินบอกว่าไม่ต้องแล้วจ้า
ที่ ครับ โบกมือหย่อยๆแล้วบอกไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้องแล้วจ้าน้องเล็ก
แข้งขวาอีกทีหนึ่ง เดินจดจดจ้องจ้องครับพยายามจะหาช่อง
มองเวลาแล้วนะคะรุ่งเพชร
โอ้ เอารุ่งเรืองเล็กก็ไม่เข้าแล้วครับ พยายามจะเดินต่อแล้วก็ นี่ครับพึ่งแข้งพึ่งเข่าแล้วก็แข้งซ้ายไปอีกทีครับ
แม่นอนลงไปเลยด้วยความดีใจ
เดินตั้งนาน และแล้วก็ประสบความสำเร็จครับรุ่งเพชร
ค่ะ ก็เป็นรุ่งเพชรวอรุ่งนิรันดร์เอาชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทไปนะคะนี่ก็คือมวยคู่เอกศึกดาวรุ่งพระบาทในวันนี้นะคะยอดค่าดูค่าชมนี้เก็บได้
ครับ
670,520 บาทต่างชาติมากัน90คนค่ะเดี๋ยวมาดูผลมวยคู่อื่นนะคะเก่งจิตเมืองนนท์แพ้ก้องเมืองลุงสอธรรมเพชรนะคะวีรพลเล็กเอ็กซิลิคอนยิมแพ้เหล็กไหลสอตะกรุดทองบรเพชรลูกพระบาทเสมอกับพลอยวิทยาโรจน์สุราชนะคะคมเพชรเล็กลูกพระบาทชนะทรงนิยมพุ่มพันม่วงเพชรพนมมีนโยธินชนะเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยก้าวแต้มลูกพระบาทแพ้เพชรพนมรุ้งสอธรรมรังสีแล้วก็รุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทนะคะแพ้ให้กับรุ่งเพชรวอรุ่งนิรันดร์ค่ะ
ครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกข้อความนะที่ส่งเข้ามาแต่เวลาไล่หลังเข้ามาแล้วครับขออ่านสักนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ เดี๋ยวดูโปรแกรมมวยพรุ่งนี้ก่อนเอก
ได้ครับ
พรุ่งนี้นะคะก็เป็นศึกเกียรติเพชรนะคะเริ่มที่ดาเมียนควายทองยิมพบดีเซลเล็กอุดรเมืองประกายเพชรอิมิเนนแอร์พบตระกูลเพชรเกียรติประพัฒน์นะคะมนขาวชอจันมณีพบเพชรเอกลุดบกแล้วก็ฤทธิเดชวอวันทวีพบกับกางเขนเหล็กแป้งเย็นไบโอเดิมค่ะ
ครับ ครับ
เรียบร้อย
สักนิดไหมครับหยีสุทธิสารครับขอบคุณครับ
นิดนึงค่ะ ค่ะ
แสนบึงการสีเผือก พี่คนสิชนนะครับ
ค่ะ
สบ้าย้อยคุณสุสบ้าย้อย ท่าหลวงอะไรลพบุรีนี่ครับพี่เตี้ยครับพี่เตี้ยพี่บังท่าแซะขอบคุณครับขอบคุณน้องนิกชัยยาด้วยครับขอบคุณทุกคนครับทุกข้อความ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจเราแล้วกันนะคะส่วน
ที่เหลือเดี๋ยวไปนอนอ่านต่อที่บ้าน
ถูกต้องนะคะส่วนคู่มวยที่ขอมาเดี๋ยวเราจะไปเปิดหาให้ดูแล้วกันถ้ามีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปิดให้ดูแล้วกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะน้องเอกชุมพรแล้วก็กิฟอลิสาลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
T-Spot, T-Spot, T-Spot.